นิทานเรื่องจอมกะล่อน กาลครั้งหนึ่งมีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง คนพากันเรียกว่าจอมกะล่อน เขาเป็นเด็กฉลาด แต่ก็เหมือนกับชื่อของเขานั่นแหละ คือเขามีความฉลาดส่วนใหญ่ในการเที่ยวพูดเท็จนานาอย่าง เขาสนุกสนานกับการหลอกคนอื่น ล่อป้าน ไม่มีผู้ใด จากการเป็นเหยื่อให้เขาหลอกต้มไปเลย แม้แต่ป้าและลุงผู้ซึ่งเลี้ยงเขามาจนเติบใหญ่ วันหนึ่งลุงของเขาออกไปไถนา ซึ่งอยู่ห่างกันจากหมู่บ้านไปไม่ไกล ส่วนป้าก็อยู่บ้านทำงานบ้าน ขณะที่เขาเฝ้าดูป้าทำอะไรง่วนอยู่ในครัว พอจอมกะล่อนก็เกิดความคิดแวบขึ้นมา นึกกลวิธีที่จะล่อป้าและลุงของตนออกมาอย่างหนึ่ง เขารีบย่องเข้าออกจากบ้านวิ่งไปท้องนาที่ลุงกำลังไถนาอยู่ ลุงครับลุง เขาตะโกนเรียกลุงเมื่อเขาวิ่งไปถึงนา กลับบ้านเดี๋ยวนี้เร็ว ป้าตกบันไดเลือดโชกทีเดียว ผมไม่รู้จะทำอย่างไรดี ลุงเผ่นกลับบ้านทันทีโดยไม่ทันพูดอะไรสักคำ แต่พอจอมมุสากลับวิ่งไปตามลัดตัดถึงหน้าบ้าน หน้าลุงจะไปถึงเขาวิ่งไถลไปหน้าบ้านตะโกนลั่น ป้าครับป้า ลุงถูกควายขวิดที่ท้องนาเนี่ย ดูเหมือนขวิดเอาท้องทะลุเลย ไปเร็วเถอะครับ เดี๋ยวลุงจะตายเสีย เขาพูดยังไม่ทันจบ ป้าก็วิ่งถลาออกจากบ้านไป เขามองตามหลังป้าไปแล้วก็หัวเราะยิงฟันสนุกสุขใจเป็นกำลัง และเขาก็ไปหลบซ่อนอยู่หลังบ้าน ป้าออกวิ่งวิ่งอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะพาตัวแกไปไหว กระนั้นยังรู้สึกว่ายังไม่ทันใจ พอถึงหัวเลี้ยวตรงมุมถนน ป้าก็ชนโคมเข้าไปถึงใครคนหนึ่ง กำลังหอบแฮกๆเหงื่อโชกเลย ทั้งคู่มองดูอย่างตะลึง ไอ้จอมโกหกนั่นอีกแล้ว ทั้งสองคนรู้ทันเล่ห์กลของเขา ทั้งลุงและป้าโมโหโกรธมาก ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย เสียที่จะยอมให้ไอ้ตัวร้ายหลอกเรา ลุงพูดออกมา แต่แล้วทั้งสองก็เข้าบ้าน พบเจ้าจอมกะล่อนซ่อนอยู่หลังบ้าน จึงลากตัวออกมาใส่ลงไปในกรงไม้ไผ่กรงใหญ่ ปิดฝาเสียแน่นหนา อยู่ในนี้แหละจนกว่าตะวันจะตกดิน ลุงว่า แล้วป้าของเจ้าก็เอาลากกรงไปโยนลงแม่น้ำ เจ้าจะได้ไม่เที่ยวพูดโกหกหลอกใครอีก ตกเย็นป้าและลุงก็หามกรงที่แม่น้ำโยนลงแม่น้ำ พอจอมกะล่อนก็ร้องออกมาว่า คุณลุงคุณป้าครับ ผมรู้ตัวแล้วว่าผิดไปแล้ว ผมพร้อมที่จะก้มหน้ารับโทษ ได้โปรดทำอะไรให้ผมสักอย่างส่วนสุดท้าย ผมมีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อศิลปะแห่งการพูดปด ผมแอบเก็บไว้ข้างหลังกระบุงข้าว ขอหนังสือเล่มนั้นให้ผมเถิดครับ ผมจะเอาไปอ่านในนรกด้วย ทางลุงและป้าต่างไม่ใจร้ายที่จะปฏิเสธคำขอร้องสุดท้ายของหลานชาย นอกจากนั้นลุงก็ชักอยากรู้ว่าหนังสือเล่มนั้นเขียนว่าอะไร ลุงและป้าก็กลับบ้านไปเอาหนังสือให้หลานชาย ขณะที่ยอด กะล่อนนั้นคอยอยู่ในกรงชายตาก็บอกไปตามริมเห็นหนุ่มก็ตะโกนเรียกคุณตาบอดครับโปรดมาทางนี้ถ้าคุณอยากได้เนนตามองเห็น ชายตาบอดได้ยินเสียงก็คำมาที่กรงไม้ไผ่ เด็กหนุ่มก็บอกว่าเร็วๆหน่อยครับ รีบแก้เชือกที่ฝากรงก่อน แล้วผมจะบอกวิธีรักษาตาของคุณให้หายบอด ชายตาบอดเอามือคำกรงไปมาจนในที่สุดก็จัดการเปิดฝาออกมาได้ ทันทีที่ฝาเปิด พ่อจอมกะล่อนก็กระโดดออกจากกรงไปเสียแม่ลุงกับป้ากลับมาหาก็บอกหลานชายว่าหาหนัง